ตำนานซุปตาประมาณสองนาทีอ๋อ <laughs> เทท่าวอเตอร์แมนนะ เฮ้ยทางนี้เฮ้ยดิ <laughs> เฮ้ยดิทางนี้ฮะ เห็นพื้นที่เล่นมากมันเยอะมากนะดูพื้นที่เล่นดิโคตรเยอะเลยฮะซับ
That's a missed shot.
ตูม โลเปสแล้วยัง ไงอะฮะ
First score of the game.
ตอนนี้ที่ทดสอบมาสองชั่วโมงกว่าเนี่ยคือเก่งแบบเดียวเลยที่แบบดึงศักยภาพของมันออกมาได้สุดเลยก็คือจังหวะให้ เพื่อนมาสกรีน
Hey, Tatum can take over the game in those clutch moments.
แล้ววิ่งแยก อันนี้แล้วเราจะเล่น เราจะส่งจะได้ play เล่นทันทีเลยหลังจากเพื่อนสกรีนให้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ยมันจะได้ play เล่นทันทีเลยไม่เพื่อนหลุดก็เราหลุดอะอะ OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ Westbrook อ่ะมันเหมือนมันเหมือนเล่น Ant-Man นะถ้าใต้แป้นเล่นไม่ได้อ่ะตัวมันเหมือนเหมือนเหมือนเล่นได้แค่ครึ่งเดียว skill อ่ะเพราะว่าอีกครึ่งนึงมันคือท่า dunk ใช่ไหมแล้วใต้แป้นมันมีคนแช่อยู่ใต้แป้นอ่ะเราจะไม่สามารถ dunk ได้หรือเพื่อนแยกไม่สุดอ่ะ หรือเพื่อนไม่มาสกรีนให้แล้วค่อย pop out อย่างเงี้ยจะเล่นยากมากทั้งจามอแรนทั้งทั้ง Ant-Man แล้วก็ Westbrook นะครับมันเป็นตัวละครสไตล์เดียวกันก็คือเพื่อนต้องมาสกรีนก่อนถึงจะแยกได้หรือไม่ก็เออเหมือนลินลาดอ่ะถ้าลินลาดเพื่อนไม่มาสกรีนแล้วเลยให้เล่น isolation อ่ะลินลาดอ่ะจะเหนื่อยมากอ่ะถามว่ามัน isolation ได้ไหมมันก็ได้แต่โอกาสทำแต้มอ่ะมันไม่ได้เยอะเหมือน เหมือนตอนที่เพื่อนมาสกรีนแล้ววิ่งแยกอ่ะ มาทวงห้าเกมติดฮะเฮ้ยมนตีมนตีมาดิเออพอดีเลยมนตีมาดิเดี๋ยวเล่นเอา Westbrook ไปแบกให้ห้าเกมติดออนไลน์อันนี้อีก ไอ ดี หนึ่ง อันนี้ Legend มนตีอยู่ Legend เหมือนกันมะ มนตีอยู่ rank ไลน์ Legend มะ มือใหม่โซโล่ตัวอะไรดีเออแนะนำตัวตามงบประมาณที่มีนะครับผมตอนนี้มือใหม่จะต้องเล่นพวกตัวฟ้าก่อนหรือว่าเล่นตัวละครใหม่อาร์
Players, get ready for tip-off.
ห้า ได้เลยที่เขาให้ทำ quest นะแต่คิดว่าน่าจะมีแค่ตัวฟ้าใช่ไหม ตัวฟ้าก็เอ่
The offense is moving up the court.
ออยากเล่น การ์ดก็ไปดู สวยฮะ
Anthony Davis hits the shot for two points.
ไปดูพวก การ์ดอะไรเงี้ยอยากเล่น power center ก็ค่อยมาถามอะไรเงี้ยดูก่อนว่าอยากเล่นตำแหน่งอะไรเลือกได้เดี๋ยว ถามเดี๋ยวช่วยตอบได้พวกตัวฟ้า
Great pass. Nice pick and roll.
จึ ง
Hey, Tatum can take over the game in those clutch moments.
วาย Legend วายบูลลี่แรงฮะ สวยฮะ แซ่บ
Easy points with no covering him.
อยู่ All Star อยู่เลยเหรอวาย All Star
A forced shot, and it hits the rim.
<laughs> สวยฮะ
That was a successful pick and roll right there. Great pass.
เอ ดี มันแปลกๆแล้ว เอ ดี มันแปลกๆแล้ว buff จากโยกิ ต
There's only a few seconds remaining.
เนี่ยมันยิงสองคะแนนก็ไม่ลงนะเว้ยอันเนี้ย
They'll need to make a move soon. Not a good shot. He forced that one up.
เอ ดี แปลกๆ แล้ว นะ มันยิงสองไม่ลงยิงสามก็ไม่ลงเมื่อกี้เอาโยกิตส่งให้ด้วยนะครับมันมี buff ด้วยนะ ยิงไม่ลงอะ อะไรอะเนี่ย
That shot was off the mark.
เออ ยืนอยู่เฉย เออ สามลงสองไม่ลง
Perfect vision.
นะสามนี่ลูกเดียวลงเลยได้ buff จาก
Nice assist. Great teamwork.
เอดี เอ ดี ไม่มี buff ส่งแต่ยิงลงมันมันมันเน้นกาชาดวงเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย
An amazing tomahawk dunk right there.
มาดิมนตรีอันนี้เป็น ไอ ดี เนี้ย rank legend เองแบกสบายเลย ไอ ดี เนี้ยมาดิ
A forced shot, and it hit great pass.
ไม่ ดังใต้แป้นเท่าไหร่ด้วยนะอันเนี้ยถ้าเป็นเอ่อตัวละครอย่าง แอนท์แมนอะจังหวะเมื่อกี้คือ สามารถ dunk ได้นะมันจะ
It hits the rim, but doesn't go in.
ติด skill เอ่อพุ่งเข้าไป dunk ใต้แป้นนะ ตูม
That was a well-executed tomahawk dunk.
เต่าเล่นยากเอ่อเต่ามันเล่นเป็นแบบแผนแล้วกัน
Nice pick and roll.
เล่นเป็นแบบเอ่อต้องมีสกรีนแล้วเพื่อนวิ่งแยกอ่ะมันจะเก่งเว้ย คือมันจะเพื่อนจะ
Tatum can take over the game in those.
หลุดด้วยแล้วก็ตัวมันเองจะมีพื้นที่การเล่นเยอะขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนไม่สกรีนแล้วแยกเลยมันก็เหมือนพวกจามอแลนเหมือนพวกเอ่อแอนท์
The offense is moving up the court.
แมนนะครับคน
Anthony Davis hits the shot for two points.
ที่เล่นเนี่ยก็ต้องเล่นเป็นแบบแผนในทีมมันต้องเล่นเป็นแบบแผนไม่อย่างนั้นตัวละครมันจะดึงศักยภาพออกมาได้ไม่สุดนะ ครับ
He passes.
ตัวละครมันเนี่ยได้ไปยิงได้เลยนะเอาจริงๆก็คือแบบเออเดิน
Good ball movement makes scoring easy.
เดินเดิน อยู่แล้วได้ไปแล้วก็ยิงสามหรือว่ายิงสองเนี่ยได้เลยแต่จะทำแบบนั้นได้อะมันต้องไปกับ
That was a successful pick and roll right there.
ตัวละครที่ มันมี buff ฮะ แซบ
Where was the defense?
ไปกับตัวละครที่มันมี buff ให้เรา
Somebody hit the snooze button.
ยิงอะไรเงี้ยถ้าไม่มี buff เลยอ่ะยิงสองแต้มอ่ะจะสองลงหนึ่ง สามแต้มนี่ประมาณสามลงหนึ่งหรือไม่ก็สองลงหนึ่งนะแล้วแต่ดวงนะครับผมถ้าไม่มี buff เลยนะครับแต่ถ้ามี buff ส่งให้เป็นเปอร์เซ็นต์แบบเขา layup หลอกส่งชุบหลอก ส่งเล่นคอมสองกาดอ่ะ
Great pass. He steps back to create space.
สามารถเอาไปแยกยิงหวังผลได้อยู่นะ อะไรวะเนี่ย เอ ดี ปิด
Slide shot for the score.
ลุยไม่อยู่เหรออันนั้นมันลุยปะ หรือว่าลุยไม่ใช่เหรอวะ เอ ดี ปิดลุยไม่อยู่อะ ลุยเอาจ้า บูม
Davis with the vicious slam.
สอนเล่นเต่าหน่อยพี่ นี่ไงพี่เล่นอยู่นี่ไง
Not a good shot. He
พี่พี่กำลังลองหลายๆมิติให้ให้ดูอยู่ว่าเวลาเราเจอแบบยังไงต้องทำแต้มยังไงอะไร
Embiid grabs the rebound.
อย่างเงี้ยลองให้หลายๆอย่างดู
This game went down to the wire. A forced shot, and it hits the rim.
สวยฮะเอ ดี
Great pass.
โอ้โหส่งผิดอ่ะ คืนมาเพื่อนไปไหนเพื่อน เพื่อน โอ้โห ไอ้บ้าเอดีได้จากครึ่งสนามมาฮะ บุ้ม
Two-handed jam for the score.
เนี่ยถ้าเพื่อนสกรีนให้หรือว่าเพื่อนวิ่ง pop out ฉีกไปฉีกมานะครับตัว Westbrook จะสามารถหาช่องทำแต้มได้ไม่ยากนะ
Nice pick and roll.
เพราะตัวละครมัน อ่ะ dunk ดีถ้าใต้แป้น
It looks like A D's issued a ban on flying tonight.
ไม่มีคนยืน บล็อกมันอ่ะ มันก็สามารถ
He passes.
dunk ได้ดีนะครับ นี่เอ่อ buff จากโยกิ ส่งนะครับไม่ลงฮะ
It hits the rim, but does nice rebound.
เนี่ยสองลงหนึ่งอ่ะ buff อ่ะ
That shot was off the mark.
<laughs> ไม่ลงวะ
What a great game.
<laughs> ไม่ลงไม่ลงสามสามลงหนึ่งยังไม่ได้เลย โยกิตมันมี buff ฮะเนี้ย buff ปลอม buff ปลอม ตายละ โยกิต buff ปลอมอะเฮ้ยฮิวโก้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวพี่ต้องไปทำคอนเทนต์กับเอ่อมนตรีอะ พี่ alley-oop ให้ดูหน่อย เออมันมันไม่ได้เหมาะกับการไปเล่น alley-oop ถ้าจะเล่น alley-oop เราต้องเป็นสองทำแต้มเว้ยคือมีเพื่อนเราทำแต้มแล้วเราไปสกรีนให้เพื่อนเรา roll in เข้ามา alley-oop อะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเราวิ่งอยู่แล้วมันประกบเราอะมันไป alley-oop ไม่ค่อยดีอะตัวเนี้ยตัวเนี้ย นอกจากไอ้ฝ่ายตรงข้ามมันไปโซนพื้นที่อะมันไม่ไม่ได้มาตามเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะซึ่ง rank นี้มันไม่ค่อยไม่ค่อยทำกันอะ rank นี้มันคือตัวใครตัวมันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ยืนโซนพื้นที่อะเราจะไปหลุด alley-oop ลำบาก เออคนอื่นสีเหลืองสีแดงนี่สีขาวลืมใส่ ลืมใส่ heat map มา
Players, get ready for tip-off.
อยากเห็น เล่นฮาเดนสักตาเดี๋ยวก่อนนะ วันนี้มาเอ่อรีวิวอันนี้ก่อนฮาเดนเดี๋ยวรอดึกๆนิดนึงดึกกว่านี้
The offense is moving up the court.
นิดนึงนะครับ
That was a successful pick and roll right there.
เนี่ยมันหลุดสาม คะแนนเห็นปะ แบบไม่ยากอ่ะ
A forced shot.
หลุดหลุดไม่ยากแต่มันยิงยิงช้า
Nice rebound.
เอ้ยมาฮะบูม
First score of the game.
หลุดสามคะแนนอ่ะไม่ยากนะเว้ยเอาจริงๆถ้าถ้าเมมเดินยิงหรือว่าเล่นจนคล่องแล้วนะ จะรู้ วิธีเขาเรียกว่าจะรู้
Great pass.
delay ในการกดชูตของมันนะครับ เราก็จะ สามารถยิงสามคะแนน wide open ได้รัวๆนะครับ ตับ
He makes the pass after faking the shot. There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon. Nice pick and roll. Not a good shot. He forced that one.
เสร็จโยกิตหมดแล้ว เนี่ยมันเร็วมากเห็นปะโอ้โหส่งผิด เนี่ย มันเร็วมากอ่ะ
He passes
คือตัวละครมันมันโยกอ่ะเร็วมากๆเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเพื่อน
to three.
pop out เป็นเพื่อนไว้ใจให้มันถือบอลให้มันเป็น
It's good.
playmaker อ่ะ เออ อันเนี้ยเพื่อนจะไปยืนแยกแบบโยกิสแบบเนี้ยได้เลยนะครับทำให้มิติการเล่นอ่ะมันเยอะขึ้น ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ซ้อนเรา
Good ball movement makes scoring easy.
dunk ได้ ฝ่ายตรงข้ามซ้อนเราส่งเพื่อนยิงสามได้แบบนี้เลยอะ ไม่อันนี้พี่ผิดเองพี่ไม่ได้สวิปให้ เนี่ยเห็นป่ะสามคะแนนมันโล่งง่ายมากอะ เนี่ยสามคะแนนมันโล่งเห็นป่ะคือสามคะแนนอ่ะมันตัวละคร มันแบบโล่ง
It hits the rim, but just Anthony Davis grabs the rebound.
ง่ายมากๆเลย แ ต่มันยิงไม่ค่อยแม่นนะ นี่ จะบอกลองหลัง
There's only a few seconds remaining.
สกรีน
Where was the defense?
ลงสองลงหนึ่งถ้า หลังสกรีน
Somebody hit the snooze button.
มี buff หรือเปล่าไม่มีอะไรเลยไม่ว่าจะหลังสกรีนหรือหน้าสกรีนไม่เกี่ยวอันเนี้ยอยู่ที่ดวงอะถ้ายิงสามลง
A double step back to create space.
สองหรือสองลงหนึ่งอะคือแบบโหดมาก เอาแค่สองลงหนึ่งก็โหดแล้วไม่ต้องถึงสามลงสอง โอ้โหแล้วบล็อก
A D with Big D on that chase down block.
เสียหลักเลยฮะ แค่สองลงหนึ่งฝ่ายตรงข้ามก็เสียขวัญแล้ว นะ
He passes.
ถ้าเรายิงเอ่อเปิด play ด้วยการยิงสามคะแนนได้นะครับ
That was a successful pick and roll right there.
สองลงหนึ่งอะไร เงี้ย ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาจะมาปิดวงนอกให้เขา
Not a good shot.
เรียกว่าเขาจะปิดไกลอ่ะเราจะยิงสามคะแนนได้ไม่ยากอ่ะ
He, he grabs the rebound with ease.
เนี่ย เขาจะมาปิดไกลๆอย่างเงี้ยเห็นป่ะแล้วเราก็มุดเข้าไปแล้วก็ dunk ได้เลยแบบเนี้ย
An amazing tomahawk dunk right there.
เอ่อ ถ้ามันยิงสองลงหนึ่งนะฝ่ายตรงข้ามออกมาโซนสามคะแนนแบบนี้เสร็จแล้วใช่ป่ะเราสามารถเล่นใต้แป้นได้ก็คือมันซื้อพื้นที่ให้เราอ่ะได้เยอะเสร็จแล้วถ้าเขาซ้อนสองคนซ้อนใต้แป้นด้วยซ้อน
The offense is moving up the court.
ข้างนอกด้วยเพื่อนเราอ่ะจะหลุดนะครับพี่ก็คิดว่ามันน่าจะเหมาะกับการเล่นเป็น playmaker เหมือนพวกจามอแลนมากกว่านะมากกว่าการที่เป็นเอ่อตัว main ทำแต้มคนเดียวเลยอะไรเงี้ยเออคือมันเหมาะกับการเล่นเป็นทีมนะครับแล้ว ก็ดึงตัวประกบได้ไม่ยากเลยนะตัวละครมันเดินเร็วมากตอนเอ่อ
Great pass.
ถือบอลอยู่นะครับเดินเร็วมากครับ
This game went down to the wire.
คือดึงตัวประกบไม่ยากเลยครับ
Nice pick and roll. A forced shot and nice rebound.
ติด ankle breaker แล้วฮะ อะไรคะเนี่ยซอยขาเยอะไปไหมเนี่ย บูม
That was a well-executed tomahawk dunk.
ตัวละครเวลามันจะ dunk เนี่ยค่อนข้าง ช้านิดนึงมันจะซอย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 แล้วขึ้นไป dunk อะ แต่ถ้าเป็น Ant-Man นี่คือพุ่งถึงห่วงเลยนะ Ant-Man นี่ เอ่อ
Not a good shot.
dunk dunk ได้เร็ว กว่า
He forced that one up. Great pass.
ส่งช้าส่งช้า ดูเดี๋ยวดูวิ่งเนี่ยเห็นปะคือมันวิ่งหลุดอะไปชูดอะไม่ ยากเลยฮะ
This game went down to mid-range jumper goes in.
อยู่ที่ว่า ลงหรือเปล่า ทำ อาร์ เจ็ด ได้ยังไงเติม ไอ ซี ซื้อไงครับสามารถซื้อได้ในร้านค้าทำ อาร์ เจ็ด ได้เลยนะสำหรับตัวละครใหม่ทุกตัวนะครับสามารถทำได้เลยครับ
Nice rebound. That was a successful pick and roll. Anthony Davis hits the shot for two points.
ส่งเพื่อนติด buff นะ อาร์ เจ็ด เอ่อเพื่อนยิงแม่นขึ้นนะครับอันนี้ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ได้อยู่บ ลัม
Hey, looks like A D's issued a ban on prime time.
บอสเบ บีเจอบอสเบบีบอก บอสเบบีเอาจัดฮะโอ้โหแล้วยัดหน้าเลยฮะ
Davis with the vicious slam.
มุมกล้องปรับร้อยทับร้อยครับ
Fox hits the shot for two points.
พี่เต่า rebound ดีนะอ่า rebound ได้ rebound ได
Great pass.
้ dunk ดี ส่งดีนะครับแต่ว่า shoot อะไม่ได้เลยไม่มี
This game went down to the wire.
skill support shoot เลย heat map ก็ไม่มีให้ดู ไม่รู้มันมี heat map หรือเปล่า สวัสดีครับสลากาตะใครเข้ามาฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แต่คือทีเด็ดของมันเนี่ยคือตัวละครมันครอบครองบอลคือถือบอลเนี่ยวิ่งเร็วมากสามารถดึงตัวประกบให้เพื่อนได้จริงถ้าเพื่อนไม่วิ่งตามมันแล้วเพื่อนไปวิ่งแยกอ่ะหลุดรัวๆฮะแต่ถ้าเพื่อนวิ่งตามมันอ่ะตัวละครมันจะเล่นไม่ได้เลยนะมันจะเหมือนจามอแลนอ่ะถ้าเพื่อนมาวิ่งตามหรือเพื่อนมายืนตรงหัวกะโหลกทำเหมือนทำทรงเหมือนสกรีนให้แล้วไม่แยกยิงอ่ะแยกไม่ขาดอะไรอย่างเงี้ยเออตัวละครมันจะโดนลุมสองคนแบบแบบเล่นไม่ได้อ่ะคือมันโดนลุมสองคนเสร็จมันแพ้เลยอ่ะมัน dunk ก็ไม่ได้มันยิงก็ไม่แม่นแล้วมันก็รอแพ้ คนตามกลับไป SlamDunk เยอะมากๆเลย เขาบอกว่ามีตัวละครเข้าใหม่ แต่พี่ไม่ไหวอะ SlamDunk ก็เติมแพงตัวละครหนึ่งอะตั้งหลายหมื่น หาห้องไม่นานอะ
Players, get ready for tip-off.
แรงอะไรแล้วว่าใน SlamDunk อะ หาห้องกี่นาที
The offense is moving up the court. Nice pick and roll. Great pass.
เฮ้ย โอ้ โหแล้วคนจริง
How did Tatum pull that off?
ขึ้นทับทั้ง เอ็ม บี ทั้ง เอดี
Unbelievable.
เลยฮะ เททัมฮะ ซิกตี้ซิก ฮะ เอาจ้า
He fakes the shot and passes.
เอ็ม บี เอ ดี แล้วไงฮะ ผมบล็อกเอา
Not a good shot.
เอดี ให้
He, nice rebound.
<laughs> คือตัวละครมันบล็อกเอาเฟียวแล้วเนี่ย เฮ้ย ข้างนี้เขาสวิปตัวประกบแล้ว ไปตรงข้ามมา
He steps back to create space.
อัน นี้น่าจะเจอแรงสูงนะ เขาสวิปตัวประกบเป็นนะ
That was a successful pick and roll right there.
โคตรเฟี้ยวฮะ
Where was the defense?
เห็นป่ะพอเราได้ เล่นคอมที่มันสกรีนวิ่งแยกหรือไม่ก็เพื่อน
Somebody hit the snooze button.
pop out เลยตอนเราได้เข้าใต้แป้นอย่างเงี้ ย
A double step back to create space.
มันจะ มีมิติการเล่นอ่ะเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ ปล่อยบอลไม่ยากหรือไม่ก็ให้เพื่อนปล่อยได้ฮะ แต่เวลาไปลง rank จริงๆอ่ะมันจะมีคนยืนตรงกลางอ่ะคือ
He passes.
center ข้างเราอ่ะชอบไปยืน ตรงกลาง
He makes a quick step
ทำให้เรา อ่ะ dunk ก็ไม่ได้ยิงก็ไม่ได้
and blows by the defender.
floater ก็ไม่ได้เล่นโคตรยากเลย
This game went down to the wire.
ส่งก็ไม่ได้มันไปยืนอยู่ตรงกลางอ่ะ
A forced shot, and Anthony Davis grabs the rebound.
ปั๊บระวัง steal นี่นะฮะสวยฮะโยกิส ไม่ติด ankle breaker เลยติดน้อยมากฮะ ankle breaker โอ้โหไอเราก็
Takes the three, and it's good.
แม่นซะด้วย ฮะ สามแต้มได้อยู่อะสามแต้มเอาไว้ วัดได้อยู่
He passes.
ระวัง
Tatum gets the steal.
เอ ดี โซนพื้นที่ข้างในออกมาข้างนอกด้วย
Nice pick and roll.
อันนี้น่าจะเจอแรงสูง
He fakes the shot and passes. This game went down to the wire.
เสียดาย จังหวะ dunk ธรรมดา มันไม่ค่อยดี บูม
A big-time three sixty dunk.
ไอจังหวะที่ แบบ วิ่งเข้าไปแล้วปั๊มกระโดดใต้แป้นอ่ะ อันนี้ไม่ดีอะแต่ว่าไอ้พวก Ant-Man อ่ะทำได้ดีมากนะได้เข้าไปหน้าห่วงแล้วขึ้น dunk อันนี้ไม่ค่อยติดอ่ะ
The offense is moving up the court.
ติดน้อยอ่ะ จ้วงอ่ะ วิ่งผ่านผม steal
Embiid hits the shot for two points.
สวัสดีครับมาช้าเหรอฮะ
Great pass.
มาช้าดีกว่าไม่มา แตก ขอโทษ
A forced shot, and Anthony Davis grabs the rebound.
โทษนะ ลองดูว่าทันไหมยิงธรรมดา โคตรช้าเลย
That was a successful pick and roll right there.
คือต้องไดแล้วไปยิงเอาอย่างเดียว
Straight to the hoop for an easy two points.
ตำนานซุปตาประมาณสองนาทีอ๋อ <laughs> เทท่าวอเตอร์แมนนะ เฮ้ยทางนี้เฮ้ยดี <laughs> เฮ้ยดีทางนี้ฮะ เห็นพื้นที่เล่นมามันเยอะมากเลยดูพื้นที่เล่นดิโคตรเยอะเลยฮะ ซับ
That's a missed shot.
อุ้ม พื้นที่เล่นแบบเยอะมากแต่ไปลงแรงเนี่ยเลี้ยงยังไงก็ไม่มีพื้นที่เล่นจะยิงก็ยังลำบากเลย
A double step back to create space.
อุ้ยโอ้โหสวยเลยว่ะช็อตนี้
That drift shot's gone through.
อันนี้คือพี่เลี้ยงหนีเพื่อนไปยิงเองนะถ้าเรานี้เลี้ยงใส่เพื่อนแล้วเพื่อนสกรีนให้มันจะได้อีกมิติหนึ่งเวลาเล่นนะ
He fakes the shot and passes.
เนี่ยเห็นป่ะมันจะได้อีกมิติหนึ่งเดี๋ยวเลี้ยง ใส่เพื่อนอะ
He passes.
แล้วก็ผัดกันสกรีนแล้ว pop out เห็นป่ะวิธีเนี่ยมันก็จะแบบโล่งหนึ่งคนอย่างเงี้ยเห็น ป่ะ
Nice pick and roll. This game went down to the wire. Hey, looks like A D's issued a ban on flying tonight.
โอ้โห นี่มันไม่ติด dunk นะมันติด shoot เป็นธรรมดานะครับถ้ามันติด dunk มันจะบล็อกยากกว่านี้ ดูวิ่งดิวิ่งโคตรเร็วเลยเกมรับวิ่งเร็วมาก อุ้ยสวยเลยฮะ
That shot was off the mark.
แต่ไม่ลงนะ
Anthony Davis grabs the re- Davis with the vicious slam.
ถ้ามันลงตลาดจริงอ่ะใครจะซื้อแล้วไม่ได้ มีเอ่อดูโอนะบอกเลยนะครับอย่าซื้อมาเล่นนะ
Great pass.
ปวดหัว
Final whistle has been blown. The game's over.
ต้องมีดูโอหรือหรือทีมสามดูโอก็ยังลำบากเลยอ่ะ มันควรจะแบบเป็นตัวละครรองเอาไว้ counter pick เราได้เป็นเราได้เลือกคนสุดท้ายอ่ะแล้วฝ่ายตรงข้ามเป็น comp ที่มีหนึ่งการ์ดกับเอ่อ center และ power แล้วเราหยิบหยิบตัวนี้มา counter pick ก็ไม่น่าเกลียดก็ถือว่าดีอะไรเงี้ย ใช่ดีทดสอบตอนนั้นดูเร็วกว่านี้มันมันความเร็วมันดูเท่าตัวละครอย่างแอนท์แมนเลยอ่ะอันนี้มันดูช้า อยากดูลำไทยเจมส์ฮาร์เดนเหรอโอเคได้เดี๋ยวเล่นอันนี้ก่อน โอ้ฝ่ายตรงข้ามเป็นโลเปสเดินช้าอันนี้เราน่าจะได้เล่นเอ่อ comp ที่แท้ true เหมือนเดิมนะครับลุมสกรีนแล้ววิ่งแยกนะ ถ้าเล่นครบเครื่องได้อะ Westbrook อะเล่นได้จริงเว้ยมันมี floater อะคือทีเด็ดของมันก็คือมี floater มี drive วิ่งกับสกรีนได้ดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าเพื่อน จุ่มอยู่ตรงกลางอะเพื่อนมายืนแช่ตรงหัว
Welcome to another exciting matchup
กะโหลกอะ
in N B A Infinite.
center ข้างเราอะเราแพ้เลยนะเราจะทำอะไรไม่ได้ยิงก็ไม่ดีฮะ
The offense is moving up the court.
dunk ก็ไม่ได้ฮะ
Great pass. Nice pick and roll.
ซับ แต่ส่งเร็ว
It hits the rim, but does Brook Lopez grabs the rebound.
ใช้ได้นะเห็นจังหวะส่งไหม ฮะถือว่าเออส่งเร็วเลยนะครับ เฮ้ย
A forced shot, and it hits the rim.
เออ มาเนี่ย
That shot was off the mark.
โลเปสแล้วยัง ไงอะฮะ
First score of the game.
แต่ตัวละครมันอะเวลามันขึ้น dunk อะช้า มากๆนะช้าแบบกว่าจะขึ้น
He passes.
dunk ยิ่งติด reverse dunk นะบอกเลยโคตรช้าเลยแล้วตัวละครเหมือนมันจะติดเอ่อสามร้อย
That was a successful pick and roll right there. Tatum hits the shot for two points.
หกสิบองศากับ reverse บ่อยด้วยนะครับจังหวะ dunk ไม่ค่อยติดโทโมฮอคอะคือโทโมฮอคอะมันจะ dunk เร็ว
A double step back to create space.
เฮ้ยโคตรเท่โคตรอันตรายฮะ
That was a well-executed tomahawk dunk.
ซิกตี้ซิกนี่ถนัด jab แล้วได้จริงว่ะ jab แล้วได้ไป dunk นะทุกตัวเลยเล่นแบบเนี้ยอ ยาอยา
He fakes the shot and passes. He passes. Perfect step back move.
อุ้ยโดนสกรีน
There's only a few seconds remaining. Definitely some contact there, but the shot goes in.
สวยฮะซับ
Where was the defense? Somebody hit the snooze button.
ข้างนู้นเป็นโลเปสข้างเราน่าจะหลุดรัวๆอยู่
Nice pick and roll.
โยกิตเราอะน่าจะหลุดบ่อยโลเปสมันเดินช้า
Great pass. A forced shot, and he grabs the rebound with ease.
เกมรับ พี่ให้เต็มสิบเลยเอาไปกันพวก ลูกชูตตามรบกวนพี่ให้เต็มสิบเลยฮะ
He makes the pass after faking the shot.
เนี่ย จังหวะสกรีนแล้ว
Easy points with no coverage.
pop out หรือว่าสกรีนแล้วเราเล่นเองอันนี้จะทำได้ดี
The offense is moving up the court.
ไอจังหวะสกรีนแบบเนี้ยสำหรับ Westbrook อะพี่ให้เต็มสิบเลยแต่ว่าจังหวะอื่นอะให้แบบเอ่อเลี้ยงด้วยตัวเองเล่น isolation
That was a successful pick and roll right there.
เล่นได้แค่กับไม่กี่ตัวเล่น ได้กับเอ่อเคอรี่เล่นได้กับการ์ดบางๆอย่างเงี้ยอินแกรมอะไรพวกเนี้ยแบบเราเจอเคอรี่เราเจอ
He passes.
อินแกรมพวกเนี้ย
Tatum hits the shot for two points.
เราจะสามารถเล่น isolation ได้แต่ถ้าเจอตัวอื่นอย่างเจอแค่ลูก้าเราก็ไม่สามารถเล่นได้แล้วนะ
It hits the rim but doesn't go in. Good ball movement makes scoring easy.
ได้นะสามคะแนนสองลงหนึ่งติดบ่อยอยู่อะยิงสองลูก wide open แล้วก็ลงอะไรเงี้ยมีแบบลูกเดียวลงอยู่แต่ว่าน้อยมาก
Not a good shot. He forced that one up. A double step back to create space.
เฮ้ยโอ้โหแล้ว เลี้ยงจากขอบเส้นแล้ว
Perfect vision.
เข้าไปลำไทยอะ
Nice assist. Great teamwork.
เอาจ้า
Great pass.
ตอนนี้ที่ทดสอบมาสองชั่วโมงกว่าเนี่ยคือเก่งแบบเดียวเลยที่แบบดึงศักยภาพของมันออกมาได้สุดเลยก็คือจังหวะให้เพื่อนมา สกรีนแล้ววิ่ง
Tatum can take over the game in those clutch moments.
แยก อันนี้แล้วเราจะเล่น เราจะส่งจะได้ play เล่นทันทีเลยหลังจากเพื่อนสกรีนให้นะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะเนี่ยมันจะได้ play เล่นทันทีเลยไม่เพื่อนหลุดก็เราหลุดอะอะถ้าเซนเตอร์เขาไม่ซ้อนข้างในอะเราก็หลุดแต่ถ้าเซนเตอร์ซ้อนข้างในเพื่อนเราก็หลุดหรือถ้าเขาสวิป ตัวกันทันก็ได้อยู่แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะถ้าไม่ใช่
Nice pick and roll.
Hall of Fame top ตารางอ่ะสวิปตัวกันไม่ทันนะ
He passes. A forced shot.
คือเปลี่ยน ตัวประกบกันไม่ทันนั่นเองครับ
He grabs the rebound with ease. Perfect vision. Nice assist.
ตัวละครมันส่งเร็วนะเพื่อนหลุดแป๊บเดียวก็สามารถส่งได้คล้ายๆเอ่
Great teamwork.
อ
A double step back to create space.
ลู ก้าเหมือนกันนะจังหวะส่งแต่ว่า
Not a good shot.
มันไม่ buff มันไม่แรง buff มันมีแต่ไม่แรง
He forced that one.
buff มันแรงก็ต่อเมื่อเราต้องขึ้น layup dunk หลอกส่งนะครับจะได้ buff อ่า special delivery level ห้า
Yo
เฮ้ย ครบแล้วเหรอ <laughs> ขอบคุณมากฮะโอ้กำลังจะเอา ไอ ดี หลักมาต่อแบบนึกว่ายังไม่ครบ ขอบคุณมากขอบคุณห้าร้อยบาทเลยครับของจริงอะขอบคุณมากครับ
แทนยูครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากมากเลย ถ้าเล่น comp แบบเนี้ยคือแบบเพื่อนสกรีนวิ่งแยกแล้วฝ่ายตรงข้ามยิ่งเป็นเซนเตอร์แบบเดินช้าอันนี้เขาเป็นโลเปสจะเดินช้ามากหรือให้เขาเป็นเอมบีดก็ได้มันโซนพื้นที่ไม่ทันอะ Westbrook มันจะเก่งทันทีแต่ถ้าไม่เจอเพื่อนเล่นเป็นนี่พี่ว่าเล่นไม่ได้อะใครจะทำมาโซโล่อะมองข้ามไปได้เลยอะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel